ลมกำลังมาเนาะ มาเบิ่งอันหม่องเพิ่นปรับมื้อวานนี่จ้า มาต่อจากคลิปที่แล้ว บ๊อบบี้ บ๊อบบี้มา บ๊อบบี้มาเป็นเพื่อนแม่ บ๊อบบี้มาเป็นหมู่ มาเบิ่งอันช่างไอ้รถเพิ่นทำงาน คลิปต่อจากมื้อวานเด้อจ้า ไปเบิ่งหม่องอันถ่ายมื้อวาน มาเบิ่งมื้อนี้เป็นแบบใหม่ละเด้อ นะคะ หม่องหนองสา รถกำลังเฮ็ดงานอยู่ ขนเอาตัวสูงมาลงหม่องต่ำ ทางรถไถกะเคลียร์เขต เนี่ยค่ะ หม่องอันกอไผ่นะคะ ของหนองสาเนี่ยค่ะ หม่องเพิ่นถมให้ ยังบ่ทันได้เต็มปานใดพี่น้อง กำลัง ทางนั้นก็รถไถกำลังดันดินมา หม่องสูงๆ เพิ่นก็เอาแมคโครตักใส่รถดำมา มาดำลงหม่องหนองนี่ หนองนี่เลิกบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง น้ำก็เต็มเด้อค่ะ ที่แรกเลยนั่นน้ำเต็มหนองสา น้ำเต็มหนอง เพิ่นกะอัน พอดีพ่อลุงนาทางด้านทิศเหนือนี่ เขาใส่เครื่องสูบน้ำดู สูบไปใส่หนองเทิงพุ้นค่ะ หนองเทิงพุ้นไกลๆ นี่กะอัน น้ำเต็มเลยค่ะ เต็มหนองพอดีเลย เพิ่นเอาไว้ให้งัวเพิ่น แถวนี้นะคะ คันคูนี่มีแต่กกไม้เด้อค่ะ กกไม้พวกอันต้นยูคา ต้นไม้หลายอย่าง ก็ให้พวกเขาเจ้าอันรับซื้อไม้แหน่กับเอาไปเผาถ่านนำ มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ คืบหน้า เกือบสิแล้ว 100 เปอร์เซ็นต์แล้วจ้า โอ้ย พายุกำลังมา พายุอัน ลมหนาวกำลังสิมามื้อแรกเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่ 17 เดือนมกรา 2564 พยากรณ์ว่าทั้งลมทั้งหนาวสิมาอีกระลอกหนึ่ง ประมาณ 3-4 มื้อนี่ล่ะ วันนี้มื้อแรกนี่ลมมาแล้วค่ะ กำลังแฮงลม สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาเท่านี้ก่อน